เอาละฮะขอต้อนรับคุณผู้ฟังฮะที่ Mellow เก้าเจ็ดห้าฮะวันนี้อยู่กับเราสองคนนะฮะ เอ็ม ซีดองดองกันจูพี่โด่งรายงานตัวครับ
Yes แล้วก็อยู่กับทิชาด้วยนะคะ พี่น้องที่ห่างหายกันไปนานนะคะ
โอ้ยคิดถึงมากเลยอยากให้ถึงวันศุกร์เร็วๆจังเลยจะได้เจอน้องสาวคนนี้
โอเค วันนี้อยู่ด้วยกัน Idol Playroom สามชั่วโมงเต็มของเราเลยนะคะ
อืม
ที่สำคัญวันนี้พิเศษมากๆเพราะเราเดี๋ยวจะมีหนึ่งหนุ่มหล่อเสียงดี
ครับ เออเออ อุ้ย
เอ
อุ้ยแล้วผมบอกเลยนะฮะศิลปินคนนี้ไอดอลคนนี้ฮะผมเนี่ยไม่เคยเห็นใครที่มีชื่อเพลงยาวขนาดนี้มาก่อน
อ พูดจนครบไหมเวลาอ่านชื่อเพลงเขา
เวลาอ่านชื่อเพลงฮะเดี๋ยวเราพบกับเพลงเพลงนี้ฮะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมและเพลงนี้ <laughs> เป็นใครไปไม่ได้
Patrickananda นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาแน่นอน
อืม
แต่ว่าก่อนจะพูดคุยกันไปฟังเพลงนี้ที่พี่โด่งพูดถึงหน่อยดีกว่า
ครับ อ๋อเดี๋ยวจัดให้กันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาฮะเราจะมาสัมภาษณ์พิเศษกับน้องเขากับซิงเกิลใหม่ที่ตอนนี้เพิ่งปล่อยออกมาได้ประมาณสาม
อ่า ใช่
week
ใช่แล้ว
กระแสตอบรับดีมากๆฮะเอาละหนึ่งเพลงนี้จัดให้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกับแพทริกแน่นอน
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เจอกันครับ
ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้าสิ่งสิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด the only thing I think about is you อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี but it's true oh, oh. วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวเธอรอพฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหมเอ๊ะอยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันไม่รู้ตอนนี้เธอนั้นจะทำอะไรอยู่แต่ว่าฉันไม่ทำไม่เป็นนั้นทำอะไรเอาแต่คิดถึงเธอไปวันวันๆเธอคงไม่รู้ด้วยว่าหนึ่งสัปดาห์มีอยู่เจ็ดวันในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีแปดวันหกพันสี่ร้อยวินาทีคิดถึงเธอทุกทีเธอไม่รู้ดิเธอไม่รู้ดิเธอไม่รู้ดิ
นี่เราอุตส่าห์ไป Google มาเลยนะเนี่ย
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวเธอรอพฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหมเอ๊ะอยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอวันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวเธอรอพฤหัสศุกร์เธออยู่ไหน เสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหมเอ้ยอยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันวันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวเธอรอพฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหมเอ้ยอยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันแค่อยากเจอเธอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอเธอทุกวันแค่อยากเจอ
เอาละฮะกลับเข้ามานะฮะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับแล้วตอนนี้นะฮะศิลปินที่ผมพูดถึงนะฮะอยู่กับเราแล้วด้วยฮะสวัสดีครับ Patrickananda
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ มากันแล้วนะฮะพร้อมกับซิงเกิลที่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันดีกว่าว่าซิงเกิลใหม่ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะทิชานะ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนพูดถึงเพลงฮะ
ครับพี่
ไหนๆวันนี้แบบบรรยากาศมันประเพณีลอยกระทงนะฮะ
อ๋อ
จะให้เราทำอะไรเหรอ
อยากอยากถามน้องเขาว่าเฮ้ยมี
เออ
plan ไปท่องไปเที่ยวหรือไป
อ๋
ฮะ
ลอยกระทงบ้างไหมปกติที่ประเพณีวันลอยกระทงเนี่ยเรามีไปไปลอยกระทงบ้างไหมฮะหรือเราไม่
อ เป็นคนอินเทศกาลไหม
เออ ไม่ค่อยนะพี่
ไม่ค่อยใช่
อ๋
ใช่แต่ปกติจะ
ไหม
อ
มีคนจะมีคนชวนไปด้วย
เออ
อ้าวมีมีคนชวนไปด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าแต่ปีนี้ไม่มี
ปีนี้
อ๋อย
อ่า
อ๋อแต่
ประกาศตรงนี้
แต่ปกติเนี่ยจะมีคนชวนไปลอยกระทงด้วย
อ่าใช่ครับพี่
นะฮะเพราะไหนๆวันนี้มันเป็นประเพณีลอยกระทงด้วยผมเชื่อ่ว่าน่าจะมีหนุ่มๆสาวๆไปลอยกันก็เลยคิดว่าเอ๊ะพี่
ใช
ฮะ
แพทริกจะไปลอยท่าน้ำไหนเผื่อมีน้องๆไปรอดูอยู่
อยากไปเจออย่างเงี้ยเหรอ
ลอยลอยออนไลน์อันพี่
<laughs> เอ้ยลอยออนไลน์
เออได้
ใช่
เอ้ยดี
ได้ได้
จะ
ดี
ได้
ได้ไม่ไม่แบบไม่ไม่ไม่สร้างมลพิษอะไรอย่างงี้
อ่าใช่
อ่ะ
ใช่
ใช่นะฮะยุคนี้ก็หันมาลอยออนไลน์แล้วก็ social distancing ไปด้วย
New Normal
ใช่
ใช่
นะคะอ่ะโอเคมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดของแพทริกกันดีกว่าชื่อเพลง
นะฮะอ่ะ ครับผม
ครับผม
ว่า
ลาเวนเดอร์ครับ
Lavender ทำไมถึงใช้ชื่อเพลงว่า
อืม
Lavender
เหมือนพอเราหมดกะของเราแล้วอะพี่
อ่า
อืมอืม
ก็ลาเวนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้อ๋อลา
ลาเดอร์อย่างนี้เหรอ
ลาเวนเดอร์ใช่
อ๋อเฮ้ยโอ้โหงงเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนี่งงเลยนะฮะผม
เฮ้ย stun เลยอ่ะ
ตอนแรกเดี๋ยวอย่าเพิ่งลาเวนเดอร์ลาเดอร์อย่างนี้ไหม
อ่าใช่
อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องตลกเนี่ยเรื่องจริงไหมเนี่ย
อันนี้แต่ผมแกล้งพี่ผมแกล้งผมแกล้ง
เฮ้ยเฮ้ยตลกครับพี่ตลกครับ
ตะลึงตึงโป๊ะเลย
ไม่เพราะถ้าเกิดคนฟังอยู่อาจจะงงโอ้ยลาเดอร์คือเพลงซิงเกิลใหม่ของน้องไม่ใช่นะฮะลาเวนเดอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันชื่อเพลงมันมาจากอะไรครับ
มันมันมาจากดอกไม้ที่ผมชอบครับพี่
อ่าอ่า
อ่ะ
ใช่
แล้วเพลงเพลงนี้มันกล่าวถึงอะไร
คือ คือผมมารู้สึกผมคิดว่าความรักมันเหมือนเหมือนกับดอกไม้นะแบบวัฏจักรของมัน
อืม
อืม
อืมอืม
มีแบบ มีวันที่มันเกิดมาแล้วก็เติบโตใช่ไหมครับเบิกบาน
อืม
อืม
แล้วก็ค่อยๆแบบเหี่ยวเฉาแล้วตายไปอะไรอย่างนี้
อ
อื
ืม
ใช่เหมือนกับความรักที่แบบมีเริ่มมีจบอะไรอย่างนี้
ม
แล้วก็จากกัน
อืม
ใช่ครับพี่
อ่า
โอ้ยมันดูเศร้าๆอ่ะทิชา
มันเศร้าแหละ
คือนอกจากฟังแค่ชื่อมันเนี่ยผมนึกว่ามันสื่อถึงความสีสันสดใส
อืม
แต่
อ่า
ฮะ
ถ้าเกิดฟังจากเนื้อหาจริงๆแรงบันดาลใจจริงมันคือการเติบโตของดอกไม้ขึ้นมาสดใสปั๊บแล้วมันก็ต้องเหี่ยวเฉาแล้วมันก็ต้องตายจากกันไป
ครับ เหมือนความรักใช่
โอ้โ
โอ
ค้
ยลึก
ห
รับพี่
ซึ้งนะเนี่ย
เออ
เอามาจากประสบการณ์ตัวเองหรือเปล่าเพลงนี้
อืม
ใช่ใช่แหละเห็นไหม
ครับผม ใช่
เฮ้ย
อ่าใช่
แสดงว่าแสดงว่าพ่อหนุ่มคนนี้เคยอกหักมาหรือว่าเคยเศร้าเกี่ยวกับความรักมาครับ
คือเพลงนี้ผมเขียนจากมุมของเขา
อ่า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 
ใช่ของของผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับผม
ใช่ครับ แต่คือผมอะ เรียกว่าไงอะ
อืม
คือผมเป็นคนที่เลือกที่จะเดินออกมา
อืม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 
ใช่ไหมครับพี่ ใช่ แล้วเขาเป็นคนแบบขอร้องเลยว่าไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างงี้
อ
อ๋
แต่ในืเพลงอะผมเขียนจาก
ม
อ
ผมเขียนว่าผมมาเป็นเขาที่แบบ
ครับ
ค่ะ
อ่าถูกแบบว่า
ทำให้เสียใจทำให้เสียใจก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกออกมาแล้วก็อ่าเขียนออกมาเป็นเนื้อเพลงเพลงนี้
ใช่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 ครับ ใช่
โอ้โหเหมาะกับคน
ในมุมของเขา
ในมุมของเขานะ
เออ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 นึกออกเลยเป็นแบบว่ามุมมองของคนเจ็บปวดอ่ะ
ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเข้าใจในมุมของเขาเรารู้ว่าเขาแบบเจ็บปวดกับ
อืม อืม
ครับพี่
กับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วตอนที่เราเดินออกมาเราเจ็บปวดไหม
แน่นอนครับพี่แต่แบบ
ตัวเราเองก็เจ็บปวดเหมือนกันถูกไหม
ใช่ตอนที่มันเกิดขึ้นมันก็เหมือนก็ต่างคนก็ต่างคิดมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋
อืม
ก็คิดมาถี่ถ้วนแล้วว่าเอ้ยเราแบบ
อ
อาจจะ อาจจะไม่ใช่เวลาของเราแล้วนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
เออ
อ
ใช่
ถึงว่าเพราะว่ารู้สึกว่าอารมณ์ที่ถ่ายทอดออกมามันแบบมันลึกซึ้งมาก
ื ม อืม
คือเรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นจริง
อืม แล้วเท่าที่เราดูนะฮะแสดงว่าเด็กยุคนี้เนี่ยมันโดนใจมันทัชใจของยุคยุคโควิดที่แบบ
ๆทำไม
ฮะ
ปล่อยเพลงแบบสไตล์แบบเหมือนแบบเจ็บปวดอกหักแล้วมันโดนกระแสตอบรับดีมากๆ
เออเออ
ครับผม
เพลงนี้คุณรู้สึกไงบ้างว่าหลายๆคนชอบลาเวนเดอร์เนี่ย
นะฮะ ผมว่ามันเป็นเป็นการเล่าเรื่องแบบในอีกแบบหนึ่งของผมใช่ถ้าเทียบกับ
อืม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 
เอ่อเพลงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
<laughs> ช่วยช่วยพูดชื่อเพลง
<laughs> เป็น เป็นเป็นชื่อเพลงที่ผมจำได้ตลอดเลย
นะครับพี่ ผมว่ามันแบบมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะไม่ว่าจะเป็น mood เพลงหรือว่าดนตรีหรือว่าวิธี
อ่า
อ่า
การร้องคือคือต่างกันหมดเลย
ครับ
ค่ะ
แต่มันก็ยังเป็นเป็นผมอยู่ดี
อ
อื
ใช่
ื
ม
ใช่ก็อยากลองแบบ
มอืม
present อะไรใหม่ๆเรื่อยๆตลอด
อืม อืม
แต่จริงๆผมมาชอบเพลงเศร้าอยู่แล้วพี่
อ๋อจริงๆตัวเราเนี่ยถ้าเกิดให้เลือกเราก็อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกแบบ
ใช่
ที่ผิดหวังความเศร้า
ใช่ฮะ
รักที่ไม่สมหวังให้กับแฟน
ใช่ครับพี่ไม่รู้ทำไมนะคือผมไม่ใช่คนเศร้านะแต่ผมรู้ผมมาชอบร้องเพลงช้ามากกว่าแบบ
ๆอืม อืมอืมอืม อื
อืมได้
ผมว่าร้อง
ม
feel
พี่หลงชอบร้องเพลงเพลงเร็วเพลงช้า
จริงๆผมจะถ้าถามผมผมจะชอบร้องเพลงเร็วเพราะผมชอบแบบ
ฮะ อ่าสนุกใช่
ออกแนวสนุกสนานเต้นๆหน่อยแต่ของแพทริกเนี่ยเท่าที่ผมดูคือน้องก็อาจจะไม่ได้แบบต้องออกมาเต้นออกมาเปลี่ยน
alert หน่อย
blocking อะไรเงี้ยเราเลยถนัดที่จะถ่ายทอดแบบกีตาร์สักตัวหนึ่ง
เออพี่ อ่าใช่ใช่
แล้วก็ร้อง
ถ่ายทอดอารมณ์มา
แต่เวลาเล่นสดอะผมว่าเพลงเร็วเล่นเล่นสบายกว่านะไม่ค่อยเหนื่อย
อ่
อืม
เพราะมัน
า
อืมอืม
มันจบมันจบเร็วอะพี่
ค่ะ
อืมอืม
เพลงช้ามันนานร้องแล้วเหนื่อยมากเลย
เออ
<laughs> มันมีเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรอีกด้วยเนาะหลายอย่าง
เออ ไม่แล้ว feeling เราดีขนาดเนี้ยตอนห้องอัดนี้บรรยากาศในการถ่ายทอดอารมณ์
ครับ
feeling เพลงเพลงนี้นะครับเราถ่ายทอดออกมายังไงครับแพทริกครับ
ครับผม ตอนอัดเหรอครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ปกติผมชอบอัดคนเดียวใช่
อืมอืม
หลายๆเพลงเอ่อเกือบทุกเพลงเลยผมแบบอัดคนเดียวที่บ้าน
อ
อ๋อเหรอื
อะไรอย่างงี้
มโอ้แล้วมันได้คุณภาพขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอัดคนเดียวอัดอยู่ในห้องของเราเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ ห้องของผมเลยแล้วก็ห้องไม่ได้แบบว่าโบะอะไรแบบขนาดนั้นนะฮะ
ไม่ได้ถึงกับเป็น feel แบบห้อง
เออเออ
ไม่ได้แบบสตูดิโอแบบไม่ได้แบบ
อัดแบบ professional ขนาดนั้น
เออ
มีห้องแบ่งแบบห้องร้องกับห้องอัด
นึกออก
เออเออ
เออ
ไม่ได้
เออ
เออเออ
ไม่ได้ขนาดไม่ได้อย่างเงี้ยพี่แบบ
ค่ะ
ก็เหมือนแบบ
เหมือนอัดอยู่ในห้องนอนอัดอยู่ในห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
มันเป็นใช่ มันเป็นห้องนอนมาก่อนแล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็นห้องแบบสตูดิโอเล็กๆอะไรทำ
อ๋
ครับ
ที่บ้านอะไรเงี้ยฮะใช่
อ
อโอ้ก็ดีแสดงว่าทำเพลงเองทุกขั้นตอนจริง
ื ม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ทุกขั้นตอนครับใช่
ๆอ่ะเออมีไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำ
อืมอยากรู้
มัน
รวมเพลงนี้ร่วมงานกับใครอะไรยังไง
ครับผม
อืมอืม
บ้าง
จริงๆจริงๆแล้วแต่เพลงเลยครับพี่แต่ถ้าเพลง Lavender ผมเขียนเองทุกเพลงเอ้ยเขียน
อืมอืม
อืม
เอง
อ่ะเขียนเนื้อเอง
เขียนเองเขียนเองครับเมโลดี้เองแล้วก็ดนตรีมีพี่แท็บ
ค่ะ อ่ะ
กับพี่คนพี่อยู่ชื่อพี่อยู่
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ครับเป็นคน produce ให้
อื
อ๋อโอ
ใช่ครับ
ม
เคแล้วก็เหมือนเราก็อัดแล้วก็เหมือนส่งกันไปส่งกันมาให้ฟังอย่าง
อืม
ใช่ฮะแต่ส่วนมากเอ่อ
เงี้ยเหรอคะ
process มันจะคือผมมันจะไม่ผมเริ่มจากกีตาร์ก่อน
ครับ
อืมอืม
ก็อาจจะเอา beat มาจากใน YouTube อะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่งลองแต่งดู
อืม
อ
อ
ใช่อัดื
ืม
ม
แล้วก็อัด demo แล้วก็ส่งให้ให้เอ่อ
ให้พี่ๆลองฟัง
ใช่ครับ
คือพี่แท็บก็ช่วยขัดเกลามาอีกทีนึงพอฟังเสร็จแล้ว
ใช่พี่แท็บก็จะทำดนตรีใหม่อะไรอย่างงี้
อื
อื
ใช่
มดีนะลงตัว
มโอ้แต่ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาสามารถจบได้ในตัวเขาเลยโดยที่
ใช่
<laughs> ไม่ต้องออกไปที่สตูดิโอก็ได้สามารถอัดสามารถเล่นดนตรี
เออ
ครับผม
เสร็จปุ๊บ demo แล้วส่งไปให้อ่าผู้ใหญ่ลองฟังดูช่วยกันฟังแล้วก็ขัดเกลากันอีกทีนึง
ใช่ฮะใช่ฮะปกติ
จนออกมาเป็นเพลง Lavender ที่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ชื่อเพลงแต่นี่เหมือนเป็นการเปิดอัลบั้มแรกของคุณด้วยเหรอครับ
ครับผม ใช่ครับพี่โด่งเป็นเอ่อ
อืม
อี พี แรกเลย
อืมอืมอืม
ที่ผมเคยทำ
อืม
เอ่อตอนนี้ปล่อยไปสามเพลงแล้วก็มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
Oasis
ค่ะ
อืม
แล้วก็ Lavender เป็นเพลงล่าสุดสาม
อืม
อือหือ
เพลงแล้วก็เป็นครึ่งแรก
อ๋อนี่คือนี่นี่คือเหมือนแบบเป็นเฟสแรกครึ่งแรกอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวจะมีอีกอีกครึ่งหนึ่ง
อ่า
ใช่มาปีหน้าครับผมต้น
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ปีหน้าครับ
แต่ปีเนี้ยจนปลายปีอ่ะสามเพลงเนี้ยกระแสมาทั้งสามเพลงเลยปีหน้าก็จะได้ฟัง
จริง
ครับผม
กันต่ออีกประมาณอัลบั้มนี้เราเรากะไว้ไหมว่าน่าจะมีประมาณกี่
ใช่ครับใช่
กี่เพลง
ซิงเกิลอืม
หกเพลงครับพี่โด่ง
อ
อื
ใช่
ม
มโอเค
ก็นี่เราก็ครึ่งทางพอดีแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ใช่
อืมอืม
โอเคงั้นปีหน้าก็อีกสักสามเพลงเนาะ
ครับผม
รวมพอดีเป็น
อืม
อี พี แรก
อืมแล้วพี่ดงแอบถามนิดนึงเนี่ยเรา
นะคะ
ครับ
ฟังเพลงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จนมาถึงลาเวนเดอร์ที่มันดูเศร้าๆแล้ว
ครับ
เราจะมี phase หลังๆเนี่ยถามได้ไหมว่ามันจะเศร้าไปอีกหรือเปล่าหรือมันจะ
เป็นแนวไหน
มีเพลงแนวไหนขึ้นมาอีกบ้างอะไรเงี้ย
เอาจริงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะมันมันเป็นเพลงที่เร็วที่สุดละ
อืม
ซึ่งสำหรับคนอื่นก็อาจจะยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นใช่ไหมพี่พี่หลง
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> มันยังเป็นเพลงฟังสบายๆแค่โยกแค่โยกแค่โยกเออ
อีซี่เนาะเออเออเออ
แต่สำสำหรับผมอ่ะอันนั้นคือเร็ว
นี่คือเร็วที่สุดละกะว่านี่คือ
คือเร็วมากแล้วนะ
อ๋ออ่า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 
คือเร็วกว่านั้นที่ผมแบบ ไม่รู้ไม่รู้จะเขียนยังไงแล้วถ้าเร็วกว่านั้นอะ
เฮ้ยลองดูแล้วพี่ว่ามันมาอยู่นะแนวเนี้ยได้อยู่นะ
<laughs> ไม่
ดูเหมาะนะ
น้องเขาชอบร้องเพลงช้า
ก็อาจจะแบบเออ medium อะเรียกว่า medium แบบพอโยกอีกสักเพลงนึงอะไรอย่าง
ครับ
เออ
เงี้ยเออให้มันแบบ feel feel
เนี่ย ใช่ก็เดี๋ยวต้องลองดูรอติดตามแล้วกันนะฮะแต่ปีเนี้ยครึ่งปีแรกสามเพลงนี้ที่ปล่อยออกมากระแสตอบรับแบบผมว่ามันดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเราเองที่ชอบฟังรวมไปถึงศิลปินไอดอลต่างๆที่เอาเพลงของคุณเนี่ยนะไป
ดี ดี
ครับผม
cover ในสไตล์ของเขาแสดงว่า
ครับ
กระแสมันดีมากถล่มทลายขนาดนี้แล้วเดี๋ยวต้องมาทำเพลงครึ่งหลังอีกอีกสามเพลงเนี่ยรู้สึก
อืม
ครับ
กดดันบ้างหรือเปล่าหรือว่าชิว
นิดนึงพี่โด่งนิดนึง
เออเออเออยังไง
เอ่อถ้าพูดตรงผมรู้สึกว่าพอเหมือนเรามีเพลงที่มันแบบอ่ะแบบ
ประสบความสำเร็จ
ใช่มันจะเกิดมันจะเกิดความแบบว่าเหมือนเราตั้ง
ระดับหนึ่งอืม
standard ยก standard ตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
แต่สุดท้ายผมก็ต้องไม่ลืมว่าเรามาทำตรงเนี้ยเพื่อเราที่จะถ่ายทอดความเป็นตัวเองแบบไม่
อืม
อืม
ได้มาแบบว่าทำเพื่อชื่อเสียงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ซึ่งตรงนี้พี่แท็บก็จะบอกผมตลอดว่า
อืมอืมอืม ครับ
อืม
เอ่อพวกชื่อเสียงหรือว่าเอ่อแฟนคลับอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นเป็นแค่ผลพลอยได้ที่มากับเพลงแต่ด้วยการเป็นศิลปินแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำงานศิลปะ
อืม
อื
อ
ใช่
ื
มจริงเนาะสุดท้ายแล้วเพลงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ดี
มโอ้โห
ใช่ฮะ
เนาะ
โอ้โหพี่แท็บ เอ เอฟ ครับผม
ไม่ธรรมดา <laughs> แหมพี่โปรโมทเลยว่าบ้านเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอ
พี่แท็บ อ๋อใช่ครับไม่แต่พี่แท็บเขาเก่งเรื่องการแบบอย่างนี้แล้ว
produce อยู่แล
ใช่ครับใช่
นะฮะโปรดง
้ว
ใช่
produce นะครับแล้วก็เป็นความคิดดีๆคืออ่ามันเหมือนผลพลอยได้อย่างที่น้องบอกจริงเราแค่ใส่ตัวตนของเราลงไปและ
นะคะ ค่ะ
ครับผม
ตั้งใจทำในทุกๆรายละเอียดขั้นตอนที่เรา
ครับ
ทำเพลงมันจะประสบความสำเร็จจะมีคนฟังหรือไม่ไอ้นั่นคือผลพลอยได้แล้วมันคือแบบเขาจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยอยู่ที่คนฟังแล้ว
ใช่ฮะ ใช่ครับพี่
นะคะอ่ะคราวนี้มาพูดถึง
อ๋อ
เอ็ม วี หน่อยดีกว่าเพลงนี้ Lavender เพราะว่าน้องเล่นเองด้วยมีความแบบดราม่าอะไรใดๆ
อืมอืมอืม ผมชอบภาพสวยมากเล่าให้ฟัง
ครับพี่
เออ
หน่อย เอ็ม วี ถ่ายทำนานไหมเพลงนี้
เอ่อไปถ่ายที่ลพบุรีมาฮะ
อืมอืมอืมจังหวัดลพบุรีโอ้มันมีสถานที่สวยขนาด
ใช่ไหมนะ
อ๋อนั่นสิ
นั้นเลยเหรอเหมือนทะเลสาบแล้วเป็นภูเขา
มัน เหมือนไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างๆหรือข้างหลังหรือข้างหน้าของป่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อะครับพี่
อ๋อที่
อื ม
ใช่มันเป็นแบบลานกว้างๆเลยแล้วก็
เขื่อน ค่ะ
อืม
มีมีมีแกะมีแพะมีม้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> มีสัตว์อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> ใน เอ็ม วี เราอยากถ่ายทอดเรื่องราวยังไงฮะในเพลงเพลงนี้
นะฮะ คือทีมเขาเป็นคนที่สร้างทำบอร์ดขึ้นมาให้ผมดู
ค่ะ
อืม
แล้วผมก็ผมก็ซื้อเลยไอเดียแรกผมแบบผมก็เอาเลยผม
อืม
อืม
ชอบมากเพราะแบบผมอยากมี เอ็ม วี ที่เป็น long take อยู่แล้ว
อ
อืม
ื
ใช่
อืมอืมอืม
long take คือแบบถ่าย
ม
ไทย
ถ่ายแบบ take เดียวไม่มีการตัดไม่มีการ cut
ไม่คัด
โอ้โหอย่างยากเออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่
แล้วพอได้ลองถ่ายจริงๆลองไหมจ๊ะงานนี้ลองถ่ายกันทั้งวันเลยไหมคะ
ครับ ฮะ โอ้คือ long take คนอาจจะคิดว่าแบบก็ไม่ได้มีอะไรแค่แบบ
เออแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เออเออ
เออเออ
อ่าใช่แต่จริงๆวันนั้นแบบซ้อมซ้อมกันสองชั่วโมงครับถ่ายประมาณ
ถึงเวลา
อืม
สี่ชั่วโมง
อ
โอ้
ื
ผมไปถึง
ม
ย
ประมาณประมาณเที่ยงใช่ไหมฮะแล้วก็ซ้อมประมาณสองชั่วโมง
อืม
เออ
อืม
ใช่ก่อนที่จะถ่ายจริง
ก็ ก็ถึงเย็นเลยเหมือนกันนะว่าไปกว่าจะ
อืม
ๆใช่ครับเสร็จประมาณหกโมงพอดี
เสร็จ อื
อืม
ซ้อมถึงบ่ายสองถ่ายถึงหกโมงอะไรเงี้ยฮะ
ม กี่รอบจำได้ไหมทั้งหมดแล้ว
ประมาณสามสิบรอบได้ครับพี่
โอ้โห
สามสิบรอบที่แบบที่เหมือนใน เอ็ม วี เลยคือแบบล้ม
เออ
ลงมาจากแบบกลิ้งลงมาจากรถอะไรอย่างเงี้ยครับสามสิบรอบ
โอ้โห
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้ฉากที่เล่นกับรถนะนะ คุณดราม่ากับรถนี่เล่น
ใช่พี่
โอ้โห
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งคือวิ่งไกลมากนะคือถ้าลองสังเกตเนี่ยมันแบบจากแม่น้ำอะพี่
ครับ
ค่ะ
อืม
คือลองดูตอนจบก็ได้แล้วก็มองไปตรงแม่น้ำอะคือมันไกลนะแบบประมาณโลนึงได้ผมว่า
อืมอืมอืม อืม
แล้วเราวิ่งอย่างนี้อยู่สามสิบรอบอะนะ
วิ่งอยู่สี่ชั่วโมง
อุ้ย
ใช่พี่
โหดมากเลย
เออ
นะฮะ
นะฮะ คือแล้วเราเห็นกัน สามสี่ นาทีเนี่ย แต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
long take อย่างที่น้องบอก ผมว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายด้วยนะแล้วก็เล่าเรื่องในแบบ
นะฮะ
one shot ทีเดียวให้
อืม
ใช่ครับใช่
จบ นะฮะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วความรู้สึกของเราได้มานั่งดูเนี่ย
ครับ
ตรงใจที่
อืม
เราอยากจะได้ไหม
ถูกถูกใจมากพี่
อื
ชอบชอบมาก
อืม
ม
ใช่ฮะเหมือนผู้กำกับเขาแบบเขาคิดมาทุกอย่างแหละ
อืม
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 ใช่ตอนที่ซ้อมมันก็แบบก็ brief ทุกอย่างแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อื
อืม
ใช่ว่าตรงนี้มันต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฉากนี้จะจะโยนของออกไปนะอะไรอย่างงี้
ม
อืม
ใช่แต่ที่ยากสุดคือคือ acting อะผมว่า
อ๋อ
คือตอนนั้นผมคือผมเป็นคนไม่ได้ไม่ได้เซลล์เรื่อง
เออ
acting อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ครับพี่ แต่วันนั้นก็
เคยผ่านงานแสดงอะไรมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับพี่
เรามาสายสายแบบร้องเพลงเลย
เฮ้ย ลอง
ใช่ครับใช่
แล้ว เอ็ม วีตัวนี้เหมือนจะต้องใช้การแสดงเข้ามาช่วยเยอะเลย
ใช่ครับพี่
แต่เซอร์ไพรส์นะเพราะน้องทำออกมาได้ดีมากเลยนะเหมือน
ทำยังไง ใช่ไง feeling มัน
ขอบคุณ
เออ
โดน
ครับพี่
feeling ได้มากเลยอ่ะ
อืมยากไหมกับการต้องทำความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
น้องแพทริก
ผมว่ามันยากตรงที่ผมต้อง acting ด้วยแล้วก็ร้องด้วยอะพี่
อ๋
อืมอืม
ใช่ไหมพี่โด่งเห็นไหมคือแบบ
อืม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 
อ
ผมต้อง lip sync เพลงไปด้วยใน
เออเออ เออ อ่าอ่า
อืม
ในระหว่างที่แบบอ่ะก็ต้อง acting ไปด้วย
อืม
อืมอืม
แล้วต้องจำ pattern ต้องจำ
เราต้องวิ่ง แล้ว
blocking ต้องจำอะไรโอ้โห
ใช่ครับใช่ใช่ blocking เนี่ยยากยากสุดแล้วพี่แบบ
อืม
เออเออเออนึกออกเลย
แต่เขายังดีที่เขาแบบตะโกนบอกอะไรอย่างงี้ว่าตรงนี้แบบเอออย่างนี้นะอะไรอย่างงี้แบบจังหวะนี้อ่ะวิ่งไปข้างรถวิ่งกลับไปหลังรถอ่ะจังหวะนี้ล้มอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ่า
อ
เออ
ก็
ืม
หลายอย่างจริงๆมันมันมันหลายอย่างมากครับพี่
เออ โอ้โห
ใช่
กว่าจะได้หนึ่งซิงเกิลหนึ่งผลงานมิวสิกวิดีโอที่เราเห็นภาพสวยๆนี่นะคุณผู้ฟังนะ อยากให้แบบลองเข้าไปชมกันดู
จริง
ตอนนี้ก็ปล่อยเข้าไปแล้วด้วยนะใน
ครับผม
YouTube เมื่อกี้พวกเราก็
ไปดูแล้วใช
วนดูหลายรอบนะฮะ เพลงก็อยากจะให้ขอกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับเพลงนี้มีอะไรอยากฝากแฟนๆที่เขาสนับสนุนคุณมาตั้งแต่ซิงเกิลจันทร์อังคาร
่
ครับผม
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จนมาถึงซิงเกิลลาเวนเดอร์อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆของคุณนะแพทริกครับ
ครับ นะฮะก็อย่างแรกเลยผมก็ต้องขอบคุณก่อนเลยแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็เพลงก็คงไม่ได้แบบว่ามีมีคนฟัง
เชิญครับ อืม อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ใช่ผมก็ happy มากในทุกๆเพลงที่ได้ปล่อยออกไปแล้วก็มีคนคนฟังอะไรอย่างนี้เอ่อแล้วก็อยากให้ติดตาม
อืม
ค่ะ
ไปเรื่อยฮะผมแบบผมตั้งใจทำมาก อี พีแรกคือสำหรับศิลปินผมรู้สึกว่าการทำ
อืม อืม
อี พี หรืออัลบั้มมันเป็นแบบสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
อืม
ๆใช่แบบยิ่งอันแรกด้วย
อืม
จริง
ใช่ฮะ
เป็นอัลบั้มแรกที่จะปล่อยออกมา แล้วสามซิงเกิลถือว่าเป็นตัวตนของน้องแพทริกแบบ
ใช่
แท้จริงด้วย
ใช่ครับพี่
เพราะจะมีหลายคนชอบถามว่าไอ้สามเพลงที่ปล่อยมาอันไหนคือเพลงของคุณที่เป็นตัวตนคืออยากจะบอกว่าทั้งสามเพลงที่ทำออกเนี่ยกลั่นกรองออกมาจากผู้ชายคนนี้
ฮะ ครับผม
ทั้งหมดที่ถ่ายทอดออกมา
ครับผม
เออหลายๆคนเขาอยากจะรู้ว่าปลายปีแบบนี้จะมีโอกาสได้เจอพี่แพทริกตามเวทีอีเวนต์
สุดยอดเลย
นะฮะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรไหมครับ
คอนเสิร์ตบ้างไหม
เหมือนล่าสุดเขาเลื่อนไปมกราป่ะครับที่จะเปิดเปิดผับอะไรพวกเนี้ยใช่ครับพี่
โอ้ย หรือ อ่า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 
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่แต่อีอีเวนต์ปลายปีน่าจะมี
ใช่ อีเวนต์ปลายปีอ่ะ
น่าจะมีผ่อนคลายอยู่นะ
<laughs> อ่า
เออ
เออ
อ่าผมผมว่าน่าจะมีน่าจะมี
อืม
ครับ
เนี่ยน้องๆเขาจะไปรอติดตามช่องทางในการตามติดพี่แพทริกเนี่ยเราจะไปตามดูที่ไหนบ้างครับ
ครับผม นะฮะ ก็ติดตามผมได้ทุกโซเชียลเลยครับ Patrickananda แล้วก็
อืม
เอ็ม วี ก็ดูได้ที่ช่อง Dumb Recording ครับตารางงาน
อืม
ตารางงานน่าจะลงในเพจค่ายแล้วก็เพจผมด้วย
อืม
ใช่ฮะใช่
อ๋อโอเคก็คือ Dumb Recording ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้ามีงานก็น่าจะแจ้งในในนั้น
อืม ได้
ครับผม
เออ
ครับโอ้โหผมชอบมาก ผมก็อยากจะลองไปดูคุณร้องสดๆสักหน่อย เอ
ครับพี่
แต่จริงๆอ่ะคืออันนี้ยอมรับว่าหนึ่งใน
อ
follower ของเขาคือดิฉันเองใน ไอ จี แล้วคือแพทริกจะมีการเหมือนร้องมี cover มีแบบอัดเพลงลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เออ
นะคะแล้วก็มีแต่เพลงเพราะๆนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่อยากเห็นไลฟ์สไตล์ของน้องอยากฟังแบบเอ้ยเวลาน้องร้องสดเป็นยังไงลองไปตามที่
อืม อืม
ไอ จี ก่อนก็ได้
ใช่
ครับผม
นะคะ
ใช่นะฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีเพลงแบบว่า Lavender ให้ฟังกันด้วย แต่ก่อนไปฟัง เออเนี่ยเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์ฮะ เยอะมากเลยเนี่ย พี่โด่งอยากจะอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆแพทริกมากๆเลยนะฮะ
แอบดูหน่อยแอบดูหน่อย
ให้พี่โด่งได้ดูนิดนึงนะฮะอ่ะทิชา
อ่ะ
ครับ
ลองดูครับ มันจะมีคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามานะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยแพทริกพี่
อุ๊ย
อยากว่าไงฮะพี่ชาถามเลย
อันนี้ดีอันนี้ดีเขาบอกว่าเนื้อเพลงช่วงที่ชอบที่สุดคือท่อนไหนร้องสดๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
เออเนี่ยพี่อยากจะให้ช่วยโชว์
เออนิดนึงนิดนึง
ร้องสดให้กับแฟนๆที่ Mellow เก้าเจ็ดห้าฟัง ท่อนที่ชอบที่สุดหรือท่อนฮุกหรือเปล่า
เพลง Lavender ใช่ไหม
ใช
อ่าเอาลาเวนเดอร์ดิ
ครับ
เอาลาเวนเดอร์เลยอือหือ
่ใช่
มีกีตาร์ไหมพี่ไม่
มีกีตาร์ไหม มี
เล่นตอนนี้ไม่น่าทันนะสิ
ตอนนี้ไม่น่าจะทันนะ คือขอสดๆ
คร่าวๆ
ฮะ
แบบฟังเสียงเพียวๆเลยได้ไหม
คร่าว
อ่า
ได้ครับพี่
ๆมา
แต่มัน
อ่า
ผมอะผมนอนไปสามชั่วโมง
ยังไง ออกตัวก่อนว่านอนมาสามชั่วโมงโอเค
นิดนึงโชว์ให้แฟนๆนี่ไมค์พร้อมเอ
คร่าวๆคร่าวๆมา
อ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองมาฟังนะฮะสำหรับน้องๆที่ขอเพลงอ่ะขอเพลงนี้เข้ามาอยากจะฟังสดๆฮะ
ได้ฮะ
เดี๋ยวให้พี่แพทริกโชว์สักนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อ่า
ได้ฮะ
จัดครับ
ก่อนเธอจะไปขอร้องเธออีกครั้ง หากมันจำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกัน ก่อนที่เธอจะหายไปตลอดกาลถ้าเธอจะไปขอร้องเธออีกครั้งหากมันจำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกันก่อนที่ฉันจะไม่มีเธออีกแล้วจะไม่ขออะไร
ประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวนี่นอนสามชั่วโมงยังขนาดนี้หรอ นอนเต็มอิ่มจะขนาดไหนเนี่ย
นอนเต็มอิ่มนี่พี่นอนเต็มอิ่มมาเลยนะ
เออพี่
ร้องไม่ได้ขนาดแพทริกแล้ว
ไม่ได้ครึ่งเลยโอ้ยพอมากเลยอะทุกคน
ไม่แล้วเสียงเขาฮะ มีเอกลักษณ์มาก
ใช่
เพลงที่แบบแบบอันนี้มันทะลุแมสออกมาเลยนะ
มันกังวานมากเลยเสียงกังวาน
ขอบคุณครับ
ผมชอบมาก
มากจริงๆสไตล์ดีมาก
นี่ขนาดใส่แมสใส่แมสอยู่ ยังเสียงพุ่งขนาดนี้นะฮะ
อืม โอ้โห
ใครที่อยากจะฟังเวอร์ชันเต็มๆนะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผลงานดีๆ จาก
ค่ะ
การถ่ายทอดของตัวตนของแพทริกออกมาในเพลงเพลงนี้กับ Lavender นะฮะรวมไปถึง
ครับผม
มิวสิกวิดีโอเนี่ย อยากให้เข้าไปดูกันเยอะๆนะฮะปล่อยออกมาได้ประมาณ
อืม
สาม สัปดาห์ตอนนี้โอ้โหก็คนเข้าไปดูเยอะมากเลยนะทิ
ครับ
ใช่ใช่
ชานะ เราสองคนนี้ก็น่าจะเอ่อสิบกว่าครั้งแล้วล่ะ
<laughs> หนูคนนี้น่าจะร้อยรอบ
หนึ่งร้อยรอบแล้ว
<laughs> ใช่
นะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงนี้พร้อมกันสุดท้ายเดี๋ยวให้แพทริกฮะฝากผลงานของคุณได้เลยฮะกับแฟนๆของ
ครับผม
Mellow เก้าเจ็ดห้า ครับ
ครับผมก็ผม Patrickananda นะครับขอฝากเพลง Lavender นะครับซิงเกิลล่าสุดไปด้วยนะฮะไปดู เอ็ม วี กันได้นะครับผมเอ่อ
อืม
YouTube Done Recordings นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ติดตามผมได้ Patrickananda ครับทุกช่องทางเลยครับผม
อืมไอ จี ของเราก็พิมพ์ Patrickananda เลยถูกป่ะ
ติดติดกันเลยใช่
ใช่ครับใช่
อ่
ไหมอ่
ใช่ครับ
ามีผมเพิ่งไปแท็กน้องเขาด้วย
าโอเค เว้ยทำไมเธอมีล่ะเดี๋ยวหนูต้องถ่ายบ้างละ
ผมเพิ่งไปแท็กน้องเขาว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับอะไรเงี้ย
เร็วมากเออโอ
ครับผม
เออนะฮะ
เค
อ่ะตามดูได้ฮะใน ไอ จี ของน้องแต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันฮะลาเวนเดอร์ตอนนี้มาที่คลื่นของเราแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่น้องถ่ายทอดเข้าไปในเพลงเพลงนี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณ Patrickananda มากครับ
ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากคร
ผมขอบคุณครับขอ
ะ
ับ
บคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ